วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ 10 ข้อแนะนำก่อนที่คุณจะเริ่มปั้น lynette นะครับไม่ใช่ว่าตัวละครนี้ไม่ดีมันมีข้อดีของมันอยู่และก็ที่สำคัญน้องเป็นลูกสาวคนโตผมด้วยครับซึ่ง 10 หัวข้อที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยจริงๆมันมีมากกว่านี้นะแต่ว่าผมเอาแค่อันที่มันน่าจะสำคัญสำคัญและก็น่าจะตอบโจทย์คนหลายๆคนได้มาให้ก่อนนะครับฉะนั้นดูแล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นนะครับแต่สำหรับ C6 เนี่ยเล่นสนุกมากจริงๆเพราะว่ามันสามารถนำทีมเก่าๆมาเล่นได้อย่างโอเทเซอร์และโคตรมันเลยเพราะว่าบวก ATK ทั้งทีมด้วยนะขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับน่าจะไม่สบายจากเมื่อวานนี้โอเคเราไปเริ่มที่อันแรกกันก่อนเลยครับอย่างที่หนึ่งก็คือรวบจาก C1 ที่ไม่เหมือนรวบครับหมายความว่าเราไม่สามารถคาดหวังการรวบศัตรูของ lynette ได้เลยครับปกติจุดเด่นของตัวละครธาตุลมหลายๆตัวคือสามารถจะรวบศัตรูได้ไม่นับเฮโซนะแต่เฮโซก็ยังรวบดีกว่านะครับถึงแม้จะต้องจ่าย ulti ก็ตามแต่กับตัวละครอย่าง lynette เนี่ยการรวบผมใช้คำว่าแบบเหมือนดึงมอนแบบแตะหลังกันเข้ามานะเอ้ยเถิบมานิดนึงเถิบมานิดนึงเป็น feel ประมาณนี้เลยครับฉะนั้นถ้าคนที่ตั้งใจจะเปิดหา C1 ของน้องเพราะว่าเกมแจกมาตัวหนึ่งไงเพื่อหวังจะเอามารวบไม่จำเป็นครับมันแทบไม่ช่วยอะไรเลยต่อไปเรื่องที่2ก็คือการท้อนมอนแบบ unlimit ครับ ulti ของน้องเนี่ยสามารถดึงมอนมาโจมตีได้ค่อนข้างไกลเลยนะครับไม่ได้เป็นระยะท้อนปกติของตัวละครตัวอื่นๆและกันครับจากที่ลองมาแต่ว่ามีปัญหากับ missile ครับอย่างที่คุณเห็นตอนนี้เลย missile ที่ยิงมาจากตัวโลมาคลั่ง2ตัวนี้เนี่ยมันอ้อมมาโดนผมเฉยเลยผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าตัว ulti ของน้องเนี่ยไม่มี max เลือดนะครับหมายความว่าตีให้ตายมันก็ไม่ตายครับแต่พวกมอนที่กวาดรอบๆตัวคุณก็ต้องระวังอยู่ดีนะเพราะว่าสุดท้ายเวลาตีมาเนี่ยมันมีสกิดมาโดนเราได้ครับแต่ว่าการท้อนของน้องเนี่ยเรื่อง missile ที่ท้อนไม่ได้ไม่รู้จะแก้ไขไหมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวที่ท้อนได้เนี่ยต่อให้ตีแรงแค่ไหน ulti น้องก็จะอยู่ท้อนอย่างนั้นแหละโดยจะมี downtime ประมาณ4วิที่จะท้อนศัตรูไม่ได้ก็ช่วงนั้นก็เป็นการกด ulti ของตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้เพื่อเป็น iframe ไปแล้วกันครับเรื่องที่3ก็คือน้องอาจจะได้ใช้ใน abyss ภายภาคหน้าครับเหตุผลเพราะว่าน้องจะมีตัว skill อันนี้ที่จะเขียนว่า Searching Blade เห็นใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยสามารถใช้เพื่อทำลายเกราะน้ำแข็งของบอสตัวใหม่ที่เป็นคู่เต้นรำเห็นใช่ไหมครับอย่างในคลิปตอนนี้เลยมันเป็น mechanic เฉพาะของเมืองฟอนเทนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีเข้ามาให้เจอใน abyss หรือเปล่าซึ่งน้องเป็นตัว4ดาวที่แจกก็สามารถเอามาแก้ไขเรื่องนี้ได้แบบง่ายๆครับฉะนั้นในอนาคตภายภาคหน้าคุณอาจจำเป็นต้องใช้เพื่อทำ mechanic นี้ก็ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ไปปั้นเดี๋ยวนี้นะแค่บอกว่าถ้าอนาคตเข้ามาใน abyss เนี่ยน้องน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์เลยครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเข้าแหละสักวันใดวันหนึ่งนอนแต้มก็มาแล้วเพราะว่าแม่งมาทุกตัวแหละแต่ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับ Searching Blade เนี่ยไม่สามารถ reset cooldown ได้นะครับเพราะว่ามันจะมี cooldown ตายตัวของมันเลยอยู่อย่างที่เห็นเลยผมลองเช็คแล้วไอ้พวกการใช้ sacrificial อะไรพวกนี้ไม่ช่วยเลยครับฉะนั้นต้องรอ cooldown ครบถึงจะสามารถใช้ได้นั่นเองนะมันก็ใช้ skill ปกติเลยแค่มันไม่ติดเรื่องที่4ก็คือน้องสามารถดูแลตัวเองง่ายครับปกติเวลาเราเล่นพวกตี้ซูโคสเทเซอร์หรือว่าซูโคส Hyperbloom เนี่ยเราจะเจอปัญหาก็คือเราจะสามารถ heal ได้จาก Prototype Amber เท่านั้นแต่ว่ากลับกันเนี่ยน้องสามารถมี ulti ที่รอศัตรูได้แล้วยังไม่พอการจ่าย skill ของน้องจะมีการ heal ขึ้นมาด้วยครับแต่ว่าก็มีการลดเลือดตัวเองเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่ว่าการลดเลือดเนี่ยมันคิดจาก current HP ก็หมายถึงเลือดปัจจุบันของเรา เหลือเท่าไหร่ก็ลบเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นไม่ได้คิดจาก max เลือดครับแต่การ heal มันคิดจาก max เลือดเอาเป็นว่ายังไงมันก็กำไรครับมันเลยทำให้น้องสามารถดูแลตัวเองได้ง่ายหน่อยเพราะว่าสามารถ heal ตัวเองขึ้นมาได้จากการจ่าย skill นั่นเองครับเรื่องที่ 5 ก็คือน้องสามารถแจก ATK ให้กับทีมได้ครับการที่แจก ATK ให้กับทีมเนี่ยน้องจะแจกจากความต่างของจำนวนธาตุที่เราจัดทีมไปใช้ในตอนนั้นครับซึ่งมันดูเหมือนดีนะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ให้มูลค่า substat สูงขนาดนั้นครับแล้วก็บังคับว่าต้องจ่าย ulti ก่อนครับถามว่ามันดีไหมถ้าไปเล่นกับพวกทีมโอเทเซอร์อย่างที่คุณเห็นในจอตอนนี้โอ้โหดีครับมันมากครับแล้วน้องดูแลตัวเองได้บวกโล่ไปโตบวกดาบน้ำจริงชิว damage แทบไม่เข้าอะครับแถม ulti ก็ล่อมอนไปตีได้คือเกมง่ายไปเลยครับถ้าเกิดว่าคุณเคยเล่นซูโคสเทเซอร์เก่ามาก่อนเนี่ยแล้วคุณเปลี่ยนมาลองเล่นแบบนี้ดูอ่ะหุยมันจริงมันมากๆแต่ต้องมี C6 นะไม่งั้นเล่นไม่ได้นะมันก็เลยทำให้มันแบบโหสนุกมากๆครับถ้าเกิดว่าคุณเอามาเล่นในทีมโอเทเซอร์ซึ่งการแจก ATK แบบนี้มันก็เอาไปเล่นกับทีม Vaporize ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราเทียบในเชิงมูลค่าแล้วกันมันไม่ได้ peak ขนาดนั้นครับเพราะว่ามันบวกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับเรื่องที่ 6 ก็คือ nation สาย damage เนี่ยสามารถเล่นได้ครับโดยที่เราไม่ต้องให้น้องใส่ artifact สีลมนะครับในจอที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ lynette C6 ที่ผมเอา artifact ทั้งเซตของลินนี่มาใส่ให้ครับแต่ยังคงถือฟาวเนียสอยู่เพื่อให้คุณดู damage ว่ามันแรงประมาณไหนก็ชาร์จตีได้ทีละหมื่นอยู่นะครับถามว่ามันแบบอุ้ยสุดยอดเลยไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ถามว่าถ้าคุณอยากจะเล่นน่ะมันเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอมอนหลายๆตัวเนี่ยสุดท้ายแล้วการที่คุณใส่สีลมมันก็ดีกว่านะครับเพราะว่า damage swirl มันโดนหลายตัวแน่ๆครับแล้วก็มันสามารถ chain ได้ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำกับเป็นไฟฟ้าอย่างเงี้ยคุณสามารถติด swirl ทั้งน้ำแล้วก็ไฟฟ้าพร้อมกันได้นะครับแล้วสามารถ swirl น้ำ swirl ไฟฟ้าไปติด Electro Charge แยกได้อีกยังไงทำเป็น EM ทำสีลมอ่ะถ้าเล่นกับบอลกลุ่มมันดีกว่าอยู่แล้วแหละครับแต่แค่จะบอกว่าด้วยความที่ตัวคูณน้องพอจะมีครับถ้าอยากจะเล่น ATK ก็เล่นได้เช่นเดียวกันแล้วก็อันนี้ไม่ได้ใส่สีลมให้ดูแล้วด้วยนะเพราะว่าไอ้ที่เนี้ยเวลาคุณต้องการจะ swirl ไฟอ่ะมันแอบ set up ยากนิดหนึ่งครับก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับก็ทำเป็น damage ไปเลยก็ได้เพราะว่า ulti น้องจริงรวมตัวคูณ damage มามันก็เยอะนะครับไม่น้อยเลยฉะนั้นถ้าอยากจะเอาน้องมาเล่นเป็น driver Team Nation ก็เล่นได้เช่นเดียวกันครับถ้าอยากให้มันแรงก็จำเป็นต้องมี C6 นะไม่มี C6 ก็คุณตีไม่เป็นลมไงก็ตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันนะหนีไม่พ้นตัว ATK ผมบอกเลยต่อไปเรื่องที่ 7 ก็คือน้องจะมาเฉิดฉายจริงๆตอน C6 ในหัวข้อ 2 หัวข้อก่อนหน้านี้เราก็เห็นไปแล้วเนาะว่าถ้ามี C6 แล้วพอตีเป็นลมได้อะโหมันเล่นได้เยอะแยะมากมายสนุกสนานเลยถ้าไม่มี C6 อะมันทำแบบนี้ไม่ได้ซึ่งมันไกลและมันแพงมากนะครับถ้าไม่มี C6 ถามว่าคุณจะเล่น O Taser ได้ไหม damage จาก swirl หายไปเยอะมากๆครับ damage ส่วนตัวถ้าจะทำ damage ด้วยก็หายไปเยอะมากๆครับถ้าเกิดว่าคุณทำเป็น EM ล้วนเนี่ยยังไงซะ damage swirl มันหายไปเยอะเพราะเรื่องของ ICD ulti ด้วยครับ ICD มันไม่ดีมันเป็น1เว้น2 3แบบที่คุณเห็นในจอเลยครับมันเลยทำให้ถึงเวลาจริงๆแล้ว ulti มันไม่ได้ช่วยคุณ swirl ได้บ่อยขนาดนั้นมันต้องมีอาศัยการตีธรรมดาการจ่าย skill เพื่อช่วยให้มันสามารถ swirl ได้หลายๆฮิตครับเลยทำให้สุดท้ายถ้าไม่มี C6 จริงๆเอามาเป็น driver อะไม่ work จริงๆครับแต่ถ้า damage sub DPS คุณมันหนักมากก็ไม่มีปัญหานะฉะนั้นถ้าให้แนะนำยังไงน้องควรมี C6 ก่อนแล้วจะน่าปั้นมันเล่นเป็นตัว driver แบบโคตรโคตรครับต่อไปเรื่องที่ 8 ก็คือเล่นกับนาฮิดะสบายกว่าซูโครสครับเดิมเวลาเราเล่นซูโครสอยากจะเล่น Hyperbloom แล้วใส่นาฮิดะเนี่ยแล้วแอบ set up ยากแอบ set up ลำบากถูกไหมครับแต่กลับกันครับตัวลินเน็ตเนี่ยจะ set up ได้ง่ายกว่ากันเยอะมากๆครับเหตุผลก็เพราะว่าลินเน็ต ulti ของน้องเนี่ยขอแค่มีธาตุเข้าไปโดนจะติดเลยครับเพราะคิดเหมือนเป็น monster ตัวหนึ่งได้เลยครับคุณดูในคลิปน่าจะเห็นอยู่เนาะตอนนี้ว่าคุณเอานกฟิชไปกดใส่มันก็ติดคุณจะเอาตัวเองที่ติดธาตุเดินไปชนชนมันมันก็ติดคุณจะจ่าย skill ที่ทำ damage ธาตุหรือตีเป็นธาตุใส่มันมันก็ติดไม่จำเป็นที่จะต้องรอธาตุจาก monster เข้าไปรอธาตุจากตัวเราเองที่ติดเดินเข้าไปชนเหมือนพวก ulti ซูโครสกับ ulti คาซึฮะหรือ ulti เวนตี้อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้มันใช้งานง่ายมากมากครับมันเลยทำให้คุณสามารถ swirl ได้และนอกจากนี้มันจะมีตัว Vivid Shot ที่ช่วยยิงออกมาอีกซึ่งเวลามันยิงออกไปสมมติว่าคุณทำให้มันเป็นไฟฟ้าไว้เนาะถ้ามันยิงออกไปเป็นไฟฟ้าแล้วมันไปโดนศัตรูเนี่ยมันมี mini AOE นิดนึงครับมันทำให้สามารถระเบิดมะเฟืองได้ด้วยครับมันเลยทำให้เวลาคุณเล่นแล้วเล่นเป็นทีม Hyperbloom หรือว่าคุณจะไปเล่นเป็นทีมเบอร์เจียนอย่างที่คุณเห็นในจอตอนนี้เบอร์เจียนคุณก็ set up ให้มันเป็นไฟช่วยระเบิดเบอร์เจียนได้เช่นเดียวกันนะครับคำตอบคือเล่นได้ง่ายกว่าครับแต่ว่าถ้าคุณถนัดซูโครสอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะอันนี้แค่พูดให้ฟังว่ามันเล่นง่ายกว่าเพราะว่า mechanic ในการจุดธาตุติดของตัว ulti ของน้องครับแล้วก็มันปลอดภัยกว่าด้วยนะอย่าลืมว่า ulti มันทอนได้นะและเรื่องที่ 9 ก็คือคุณจะเล่น EM คุณจะเล่น ATK เชิญเลยครับเอาที่คุณมีความสุขแต่ควรใส่ฟาโวครับเพราะว่าฟาโวจงเจริญถ้าเกิดคุณใส่ฟาโวผมขอขึ้น footage เป็นโอเทเซอร์ก็แล้วกันนะครับอันนี้คือโอเทเซอร์ที่ผมทำพลังงานเปโตที่210แล้วก็ชิงชิวทำพลังงานที่250นะครับคุณจะเห็นว่าเนี่ย damage มันแรงมากๆเลยนะครับแล้วคุณใส่ฟาโวช่วยให้พลังงานซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันสามารถลดพลังงานได้อีกเยอะครับเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะว่ามันประมาณไหนคราวนี้ไปดูเวอร์ชั่นที่ปรับลดพลังงานทุกคนลงมาครับผมปรับเปโตเหลือ160แล้วก็ให้ตัวชิงชิวย้ายไปใส่ดาบทำ damage แทนแล้วก็ตัวชิงชิวเหลือพลังงานแค่100น่าจะ170ถ้าผมจำไม่ผิด damage ทั้งหมดแรงขึ้นเยอะมากๆครับเพราะยังไงน้องใส่ฟาโวช่วย gen พลังงานให้เพื่อนได้อยู่แล้วแล้วก็ใส่เป็นสีลมอย่างในคลิปที่คุณเห็นตอนนี้ฉะนั้นด้วยความที่น้องเป็น driver ที่ heal ตัวเองได้น้องเลยสามารถถือฟาโวเนียสมา gen พลังงานให้เพื่อนได้ถ้ากรณีที่เป็นซูโครสอย่างเงี้ยคุณจะต้องไปซื้อ prototype แอมเบอร์เพราะว่าคุณ heal ตัวเองไม่ได้โอเคคุณใช้ดาบน้ำชิงชิว heal ได้ถ้าเกิดว่าคุณเก่งแต่ว่าแบบนี้มันจะเล่นง่ายสบายกว่าเพราะว่าน้องดูแลตัวเองได้แล้วก็มี ulti ทอนที่ศัตรูไปตีพอมันเป็นแบบนี้คุณสามารถใส่ตัว sup DPS 3 ตัวได้อย่างของผมมันเป็นเปโตชิงชิวกับฟิชจริงๆมันสลับได้นะเช่นคุณไปตีมอนเดี่ยวเงี้ยคุณเอาเปโตออกคุณใส่เป็นฟิชชิงชิวแล้วก็เย่หลานโอ้โหคุณนึกภาพเย่หลานนะคว้าที่พลังงานเหลือๆเพราะมีคนตีฟาโว gen ให้อยู่แล้วชิงชิวก็ลดอียาได้อีกเพราะว่ามีน้ำ2ตัวแล้วเอาฟิชมาทำให้ติด passive ติดไฟฟ้าช็อตอีกโอ้ มันโคตรผมบอกเลย เพราะเวลาติดช็อตไฟฟ้า swirl เนี่ยมัน swirl น้ำกับไฟฟ้าได้ 2 อย่างนะครับ มันก็มี damage swirl 2แหล่งด้วย แรงแบบแรงอะแรงแบบแรงรู้เรื่องเลยครับ ตอนเป็นมอนเดี่ยวนี่คือผมสงสารมอนนะผมใช้คำนี้เลย ตี้ซูโครสก็เล่นแบบนี้ได้นะครับเพียงแค่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตี้ซูโครสมันไม่ได้มี heal ให้ตัวเอง แต่อันนี้มัน heal ให้ตัวเองได้มันเลยถือฟาโวมา gen พลังงานให้เพื่อนได้นะ และหัวข้อที่ 10 ก็คือสี่ลมดีเหมือนเดิมครับใช่ครับเล่น ATK ได้ แต่ว่าสุดท้ายสี่ลมเนี่ยมันมี damage แหล่งที่คุณมักจะไม่นับกันก็คือพวก swirl ครับ swirl hit หนึ่งเนี่ยมันแรงนะครับมันหลายพัน โดยเฉพาะศัตรูที่ติด swirl อื่นที่ไม่ใช่ swirl น้ำเนี่ยมันจะสามารถโดน swirl ได้2ฮิตครับยังไงสี่ลมก็บวก damage swirl อยู่แล้วครับต่อให้เรื่องของการลดต้านทานธาตุอาจจะไม่ใช่ธาตุหลักที่คุณเล่นเช่นตี้ที่คุณเอาไปเล่นกับเซียงหลิงเบนเน็ตเป็นต้นแต่สุดท้ายเวลาคุณ swirl น้ำเนี่ยน้ำมันก็จะ swirl แรงขึ้นด้วยครับแล้วก็ damage จากชิงชิวก็จะแรงขึ้น แต่ถามว่ามันเยอะขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้เยอะมากแค่นิดๆหน่อยๆครับแต่กรณีที่มันเป็นธาตุอื่นที่ไม่ใช่น้ำแล้วก็เป็นมอนกลุ่มเนี่ย EM บวก4ลมมันจะแรงมากๆเพราะเรื่องนี้ครับฉะนั้นอยากจะใส่อะไรก็ใส่เพราะผมเล่นให้ดูแล้วว่าสุดท้ายเล่น Nation แล้วใส่เป็น flag ใหม่ที่ลดเลือดแล้วได้ critical rate เนี่ยกับบวก damage จากการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีเนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้วก็สบายเหมือนกันถ้าของเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าจริง ๆ แล้วสี่ลมอ่ะมันยังเป็น choice ที่น่าเล่นที่สุดอยู่ดี แต่ไม่อยากเล่นไม่ต้องเล่นไม่เป็นไรเพราะมันผ่านได้อยู่แล้ว สุดท้ายก็อยากจะบอกทุกคนว่าลินเนตเป็นตัวละครที่เก่งใช้งานได้ดี แต่ผมมองว่ามันแพงไปหน่อยครับเพราะว่ากว่ามันจะ Open Slot ให้มาเล่นสนุกสนุกแบบที่ผมทำในคลิปได้เนี่ยแม่ง C6 เลยครับที่หนึ่งเรื่องของการรวบเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการรวบจริง ๆ มันมีแค่ ulti ของน้องแค่อย่างเดียวที่สามารถเอามาใช้งานล่อศัตรูได้ดีมากๆแทนการรวบ C2 Vivid Shot มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เรื่องอื่นๆเนี่ยถ้าอยากจะผันน้องมาเป็นตัว take field หรือเปิดสล็อตทีมเล่นมันๆแบบที่ผมเล่นบังคับจริงๆครับว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมี C6 ครับก็สู้ๆนะทุกคน C6 แล้วลองปั้นมาเล่นดูเลยครับสนุกมากผมการันตีให้เลยแล้วก็เล่นง่ายกว่าที่คิดเยอะใครที่รู้สึกว่าเล่นซูโคเทเซอร์แล้วอึดอัดถ้ามีน้องลินเนต C6 ลองปั้นมาเล่นดูเลยครับมันโคตรๆสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub ด้วยนะ